بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความมีเมตตาปราณีจงมีแด่ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ เรื่องของปาเลสไตน์สถานการณ์ปาเลสไตน์นั้นนะครับถึงแม้ว่าจะเกิดขึ้นมานาน แล้วก็มีความรุนแรงมาโดยตลอด แต่ว่าพี่น้องมุสลิมในประเทศไทย ก็ไม่ได้ละเลยไม่ได้ลืมเลือนในเรื่องเหล่านี้ รวมทั้งมุสลิมทั่วโลกด้วย นะครับสำหรับในวันนี้ เราก็จะคุยกันในสถานการณ์ของปาเลสไตน์ทั้งใน ปัจจุบันที่ผ่านมาและเรื่องในอดีต
ครับ
ที่เกิดขึ้นนะครับกับ อาจารย์ฮารูน ฮะยีมะ ซึ่งก็เป็นกรรมการฝ่ายต่างประเทศของ สภาองค์การมุสลิมแล้วก็มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยด้วยนะครับวันนี้เราจะมาพูดกันใน ฐานะที่เป็น สภาองค์การมุสลิมแห่งประเทศไทยซึ่งก็เป็นองค์กรที่ได้ก่อตั้งมานะครับ ก็นาน นะนาน นับยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับแล้วก็ทำเรื่องนี้มาโดยตลอดนะครับครับท่านท่านผู้ชมครับ เมื่อสองปีก่อนนะครับปีปลายปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะฮะก็ นายประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ได้ประกาศนะครับ ประกาศ ให้เมืองหลวง คือคือเยรูซาเล็มนะครับซึ่งเป็นเมืองที่สำคัญและมีความสำคัญต่อพี่น้องมุสลิมทั่วโลก เป็นเมืองหลวงของ อิสราเอลไป ซึ่งในเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากแล้วก็มีการประท้วงมีการ ออกแถลงการนะครับคัดค้านไม่เห็นด้วยและตำหนิประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ อย่างมากมายจากองค์กรต่างๆนะครับในประเทศไทยนอกจากสภาองค์การแล้วสำนักจุฬาราชมนตรีคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยคณะกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานครก็มีแถลงการออกเช่นเดียวกัน ครับอาจารย์ฮารูนครับเรื่องของปาเลสไตน์นะครับในสถานการณ์ ทั้งใน เร็วๆนี้
ครับ
แล้วก็เรื่องของประวัติ <coughs> นะครับความสำคัญของปาเลสไตน์ที่มีอย่างยาวนานที่พี่น้องมุสลิมไม่สามารถจะลืมเลือนได้มีความเป็นมาอย่างไงครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติความเมตตากรุณาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ ท่านอาจารย์นิติฮัสซันครับซึ่งถือว่าเป็น ผู้บุกเบิกนะครับการ พูด การทำงาน ทางด้านวิชาการและก็ทางด้านการปฏิบัติปฏิบัติโทษนะเคลื่อนไหว ในการ แก้ปัญหา ในประเด็นของปาเลสไตน์ ตั้งแต่อดีตนะครับผมคิดว่าไม่ต่ำกว่าสามสิบห้าปีนะ เพราะผมจำความได้ว่าช่วงที่ผมเป็นนักศึกษานั้น เห็นท่านอาจารย์นิติฮัสซันเนี่ย มีบทบาทร่วมกับท่านอาจารย์ อดีตด็อกเตอร์สุรินทร์พิศสุวรรณอัลมารฮูม ท่านอาจารย์ อีกหลายท่านนะครับซึ่งไม่อาจจะเอ่ยชื่อได้ทั้งหมด แต่ว่าจำได้ว่าท่านอาจารย์เสนีมาดากกุลนะ
ครับ
อดีตสสภาคใต้
ภาคใต้
ก็เป็น ผู้ที่ว่าอยู่ในกลุ่มที่ร่วมตั้งชมรมไทยปาเลสไตน์ ซึ่งอาจารย์นิติฮัสซันถือว่าเป็นผู้ที่มีบทบาทมากในเวลานั้น อาจารย์สราวุฒิศรีวรรณยศนะครับและก็อีกหลายๆท่าน ก็ ปัญหาปาเลสไตน์นั้นเป็น อาจารย์นิตยสารครับมันเป็นเรื่องของหลักศรัทธาประการแรกเลย
ครับ
ครับท่านผู้ชมที่รักทั้งหลายเป็นเรื่องของอะกีดะห์ อันนี้เราต้องทำความเข้าใจเพราะว่า ปัญหาปาเลสไตน์นั้นได้ถูกระบุอย่างชัดเจน ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ไม่ว่าจะในซูเราะห์อัลอิสรา และก็ในซูเราะห์อัตตีน นะครับและก็อีกในหลายๆซูเราะห์นะครับในแต่ละอายะห์ได้พูดถึง ความสำคัญของมัสยิดอัลอักซอ รวมทั้งดินแดนปาเลสไตน์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภูเขาตุรซีนาย การที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ลง ทรงประทานคัมภีร์บัญญัติที่เราเรียกว่าบัญญัติ สิบประการคัมภีร์ เตารอตนะครับให้แก่ท่านนบีอิสอา มูซาอะลัยฮิสสลาตุวัสสลาม รวมทั้งพูดถึงท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลาม ซึ่ง บุคคลเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เกิดในดินแดนปาเลสไตน์ส่วนใหญ่ของบรรดา อัมบิยะบรรดานบีนั้นนะครับ ส่วนใหญ่นะครับเกือบทั้งหมดนั้น ประสูติหรือว่าถือกำเนิดเกิดมาในดินแดนปาเลสไตน์และก็เสียชีวิตฝังในดินแดนปาเลสไตน์
ครับ ครับ
ยกเว้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เกิดในมักกะฮ์
ครับ
และก็ ฝังอยู่ในเมืองมะดีนะตุลมุนาวะเราะห์ แล้วก็ <coughs> ตาม คำฟัตวาก็ดีนะครับหรือใน หะดีษนั้นได้พูดถึงความสำคัญ ของ ดินแดนปาเลสไตน์ คนที่เสียที่เกิดในดินแดนปาเลสไตน์และก็เสียผู้ใดก็ตามที่เสียชีวิตในดินแดนปาเลสไตน์นั้นถือว่าเป็นชะฮีด นะครับนั่นคือเขาเรียกว่า ผลบุญหรือว่าสิ่งที่ได้รับจาก มนุษย์หรือผู้ศรัทธาที่อัลลอฮ์ทรง ประทานให้แก่เขานั้นก็คือความประเสริฐ นะครับความดีของคนที่เสียชีวิตโดยเฉพาะที่ไปรบ ใน ดินแดนปาเลสไตน์นะครับ ก็นั่นคือหนึ่งในในเรื่องของความเชื่อ ศรัทธา แล้วก็ในหะดีษท่านนบีหะดีษทั้ง อิหม่ามบุคอรีมุสลิมรายงานเขาเรียกว่า มุตตะฟักุนอะลัย รายงานอันเดียวกันนะครับในเรื่องเกี่ยวกับ ใกล้วันกิยามะฮ์นั้นจะมีการต่อสู้ระหว่าง ผู้ศรัทธากับบรรดายะฮูดี ที่ การต่อสู้ครั้งนี้มันเกิดใน บริเวณเขาเรียกว่าในเยรูซาเล็มก็คือในอัลกุดส์ นะครับและก็ การต่อสู้นี้ผู้ที่ได้รับชัยชนะคือผู้ศรัทธา และก็ในการต่อสู้ในครั้งนั้นก็ มีทั้งต้นต้นไม้และก็ก้อนหินจะมาร่วม ในการต่อสู้กับ ยะฮูดีนะครับ นี่เป็นเป็น หลักศรัทธาความเชื่อที่มาจากอัลกุรอานและก็หะดีษ
ครับ
ทีนี้เรามาดูในเหตุการณ์ปัจจุบันอาจารย์นิตยาสันครับว่า
ครับ ครับ
นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปดคริสตศักราช นะครับที่จริงมันมีก่อนหน้านั้นแล้วในการที่จะหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง นะครับและก็ที่สองเป็นต้นมามีการวางแผนจาก ผู้ที่ก่อตั้งลัทธิยิวซานิสก็คือทีโอดอร์ ฮัซเซลเป็นยิวที่มาจากในยุโรปตะวันออก
ครับ ครับ
ประเทศอะไรอาจารย์ ในในยุโรปตะวันออกแล้วก็ เขาได้ วางระบบ ในการที่จะยึด ดินแดนปาเลสไตน์ มาเป็นของคนยิวแล้วก็จัดตั้งรัฐยิว และในขณะนี้เราก็เห็นแล้วว่า เขาสำเร็จเราต้องยอมรับนะครับ
ครับ
ถึงไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ตามในการที่จะ สามารถที่จะ ล็อบบี้นะครับคือทีโอดอร์เนี่ยเขาเข้าไปอยู่ในการเมืองโลกการเมืองของสหรัฐอเมริกาการเมืองในรัสเซียในฝรั่งเศสอังกฤษในยุโรปสามารถผลักดันให้ มติหรือแผนการของเขาเนี่ยสู่มติขององค์การสหประชาชาติซึ่งเป็นองค์การที่ตั้งขึ้นมาโดย ประเทศที่ชนะสงคราม
ครับ
นะครับชนะสงครามโลกครั้งที่สองโดยเฉพาะ และก็ผลักดันให้ ปาเลสไตน์ปาเลสไตน์นั้นน่ะ ได้ ตั้งเป็นประเทศยิวเป็นประเทศอิสราเอล ดังที่เราเห็นอยู่และก็หลังจากที่ประกาศให้ ประเทศอิสราเอลประเทศปาเลสไตน์เป็นประเทศอิสราเอลนั้นแผนที่โลก นะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด เป็นต้นมานั้นไม่มีประเทศปาเลสไตน์แต่กลายเป็นประเทศอิสราเอล และนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาก็ได้เกิด การลุกฮือ ขึ้นในการต่อต้าน แผนการหรือว่ามติ อันไม่ชอบธรรมตรงนี้จนกระทั่งว่าเกิด เหตุการณ์มากมายนะครับซึ่งคิดว่าอินชาอัลลอฮ์ในครั้งต่อไปเราจะต้องมาเรียงลำดับ
ครับ ครับ
เหตุการณ์นักกบาลเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
ครับ
ที่ว่า ผู้บริสุทธิ์ชาวปาเลสไตน์ทั้งเด็กทั้งสตรีคนชรารวมทั้ง คนหนุ่มปาเลสไตน์คนแก่ชราทั้งหมดเนี่ยถูก สังหารมันเป็นการสังหารจากหน่วย นะครับ ทหารของยิว แล้วก็มีอีกหลายๆเหตุการณ์ในเหตุการณ์ในชาติลาซอบลา
ครับ
ที่ผมได้มีโอกาสไปเยี่ยมสุสานกับท่านอาจารย์นิจาซันดรจรัญ มะลูลีมดรสมนาลีนะครับครั้งที่เราไป ประชุมสัมมนาทางวิชาการเมื่อปีคริสต์ศักราช สองพันสอง นะ
ครับ
ก็สิบแปดปีแล้วอาจารย์
สิบแปดปีมาแล้ว
ครับ ก็ คิดว่าเดี๋ยว เรามีเวลาไม่เยอะนะอาจารย์
ครับ
เราจะเข้ามาประเด็นในปัจจุบันไหมว่า
ก็
ครับ
ครับก็ใน จริงๆเหตุการณ์ความขัดแย้งการต่อสู้นะครับระหว่างปาเลสไตน์กับยิวนะครับในอดีตก็มีมาตลอดแล้วก็ค่อนข้างจะรุนแรงจนกระทั่งชาวปาเลสไตน์ต้องอพยพนะครับตนเองนะครับหนีไปอยู่ในกลุ่มประเทศอาหรับในภาคตะวันออกกลาง
ครับ ครับ
หนีไปอยู่ที่แม้กระทั่งสหรัฐอเมริกาเองที่เป็น เจ้ากี้เจ้าการนะครับเข้ามาแทรกแซงในเรื่องนี้ นะครับก็มีชาวปาเลสไตน์นับล้านนะครับไปอยู่ในสหรัฐอเมริกา
ครับ
นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเรื่องของ เหตุการณ์ของปาเลสไตน์มันก็ไม่ได้มีความสงบ นะครับถึงแม้ว่าองค์การสหประชาชาติจะประกาศที่ดูแลแต่ว่าดูเหมือนว่าองค์การสหประชาชาติก็ทำอะไรไม่ได้มากทำอะไรไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
นะครับไม่ได้เลยนะครับ
เป็นเสือกระดาษเสือกระดาษ
ครับก็ถือว่ากลายเป็น เสือกระดาษนะครับอย่างที่
แล้วก็เป็นเป็นเขาเรียกว่า เครื่องมือในการสร้างความชอบธรรมให้กับ
ครับ
รัฐบาลสหรัฐรวมทั้งกลุ่มประเทศตะวันตกที่ ร่วม รวมร่วมหัวกันในการปล้นดินแดนปาเลสไตน์
ก็อันนี้ก็คง ปล้นดินแดนเพราะว่ามันนับตั้งแต่ตั้งแต่อังกฤษ
ครับ ครับ
นะครับในการที่ประกาศ
บัลโฟ
บัลโฟนะครับหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดครับ
นะครับ นั่นเป็นต้นมาเป็นแผนแรกที่อังกฤษนะครับประกาศยกดินแดน
ครับ
ปาเลสไตน์ให้กับยิว นะครับแล้วก็มาช่วงที่สองนะครับเมื่อสองปีที่แล้ว
ครับ
นะครับนายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดี แห่งสหรัฐอเมริกาก็ประกาศยก
อืม
เยรูซาเล็มให้เป็นเมืองหลวงของอิสราเอลนั่นก็เป็นช่วงที่สำคัญที่สุดนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับดูแล้วก็สถานการณ์ปาเลสไตน์ก็ไม่มีทางที่จะ
อืม
ไม่มีทางที่จะชนะแล้วก็แพ้อย่างค่อนข้างจะราบคาบ
ครับ
นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับการต่อสู้หรือว่าในความคิดที่จะต่อสู้เรียกร้องนั้นมีอยู่ในใจของชาวปาเลสไตน์รวมทั้งพี่น้องมุสลิม
ทั่วโลก
ทั่วโลกนะครับรวมทั้งของมุสลิมในในประเทศไทยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ฮารูนลองสรุปว่าในตอนท้ายนะครับ นี้ก็มีเหตุการณ์ที่สำคัญเกิดขึ้น มันม
อืมี
อะไรที่บ่งชี้ทั้งที่สหรัฐอเมริกาก็ พูดง่ายๆว่าให้ เยรูซาเล็มเป็นเมืองหลวงแล้วแต่ยังมีเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้นอีก นะครับมันอะไรครับ
ครับ เอ่อเหตุการณ์ก็มีอยู่ประมาณสักสองเหตุการณ์หลักๆก่อนหน้านี้ก็ไม่นานก็มีการ
ครับ
เอ่อลุกคืบความลุกคืบของรัฐบาลยิวซานิส โดยนำโดยเบนจามินเนตันยาฮู
ครับ
ผู้นำของรัฐอิสราเอลคนปัจจุบันนายกรัฐมนตรีซึ่งถือว่าเป็นนายกรัฐมนตรียิว คนคนแรก หรือว่าเป็นคนเดียวที่ ครองอำนาจนานที่สุดคือ
ยาวนาน
ยาวนานคือเป็นนายกหลายสมัยเหมือนกัน
ครับเราก็ได้ข่าวว่ามีปัญหาเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน
ครับ หลายเรื่องเรื่องคอร์รัปชันเรื่อง ศาลโลกก็ตัดสินเป็นฆาตกรว่าว่าช่วงเมื่อสามเกือบสามปีที่ผมไปประชุมที่ไบรุตล่าสุด มีผมได้พบกับ ทนายความ เป็นชาวแอฟริกาใต้ เขาเป็นคน ว่าความคดีที่ รัฐบาลอิสราเอลเนี่ยภายใต้การนำของเนตันยาฮูเนี่ยเบนจามิน ได้สั่งการให้ ยิง เรือของตุรกีที่
ไปช่วย
บรรทุกสัมภาระไปช่วยชาวปาเลสไตน์ในกาซา
ชาว ในกาซา
ที่ถูกปิดล้อมแล้วก็มีการ ยิงการทำสงครามกันในเวลานั้น
ครับ
แล้วก็ทำให้มีนักข่าวหรือคนตุรกีเสียชีวิต
ครับ
อ่าแล้วก็ คดีเนี่ยสิ้นสุดลงแล้วแล้วก็ ท่านทนายความท่านนี้บอกว่าถ้าเกิด ไปเจอเนตันยาฮูที่ไหนเนี่ยสามารถ คือแจ้งความเขาแจ้งความตั้งข้อหาแล้วจับกุมได้เลยในศาลโลกจะดำเนินการ นะครับ
ครับ
ทีนี้ประเด็นก็คือว่า ในปัจจุบันเนี่ยหลังจากที่ รัฐบาลสหรัฐได้ ร่วมมือกับรัฐบาลอิสราเอลและก็ประเทศตะวันตกบางประเทศเนี่ยประกาศให้ กรุงเยรูซาเล็มเนี่ยเป็นเมืองหลวงของ รัฐบาลอิสราเอล
ครับ
โดยชอบธรรมแต่ว่า ถ้าในทางในทางพฤตินัยเนี่ยผมคิดว่าโลกมุสลิมเองและก็โลกไม่ใช่โลกมุสลิมหลายๆส่วน
คือทั่วโลก
ไม่มีใครยอมรับ
ครับ
เขาก็เอออกันเองลักษณะอย่างนั้น
ครับ
ซึ่งเมื่อกี้นอกรอบเราก็คุยกันว่าจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อเขาคิดการมานานแล้วแหละ ตั้งแต่ไหนแต่ไรแต่ว่า
ก็อย่างที่อาจารย์บอกในทีโอดอร์เฮอร์เซล
พัซเซิลใช่ครับผม
นะครับซึ่งเขาวางแผนนะครับมาอย่าง มาอย่างดีพูดง่ายๆนะครับ
ครับอืม
แล้วก็สามารถที่จะดึงเอาทั้งสหรัฐอเมริกามหาอำนาจทั้งอังกฤษนะครับ
ครับ
มาร่วมลงมตินะครับให้ให้กับอิสราเอล
ใช่
นะครับ
ทีนี้อาจารย์เอ่อเดี๋ยวเรามาต่อรอบสอง
ครับ
ว่าเดี๋ยวพูดในรายละเอียดเกี่ยวกับ
ครับยังมีเรื่องที่สำคัญนะครับท่านท่านผู้ชมครับ เรื่องของกรณี มีข่าวล่าสุดนะครับว่าอิหมัมมัสยิดอัลลักซอ
ครับ
คนปัจจุบันนี้
อืม
นะครับก็ ถูกทหารอิสราเอลจับไปหลังจากเสร็จสิ้นเดือนรอมฎอน
ครับ
นี้นะครับเมื่อเร็วๆนี้เอง
ครับครับน่าจะเป็นวันถ้าจำไม่ผิดประมาณ ช่วงหลังจากคุตุบะห์วันศุกร์
ครับ
แล้วก็มีหน่วยข่าวกรองของรัฐบาลอิสราเอลเนี่ย มาจับท่านและจะนำท่านขึ้นรถของทหารอิสราเอลแต่ว่าท่านและก็ คนติดตามไม่ยอมก็เลยใช้รถท่านไป
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวข้อมูลนี้เราต้องมาติดตามกันต่อไป
ครับ
และก่อนหน้านี้มันมีการ พยายามลุกคืบในเรื่องของรัฐบาลอิสราเอลพยายามลุกคืบในการขยาย การสร้างชุมชนยิวใน ในฝั่งตะวันตกของแม่น้ำจอร์แดนในเวสต์แบงก์
ใน ในเวสต์แบงก์ครับ
ครับซึ่งอันนี้ที่จริงแล้วมันเป็นแผนการมาเนิ่นนานแล้วในเรื่องของการขยาย ชุมชนยิวในดินแดนยึดครอง นะครับซึ่ง ชาวปาเลสไตน์โทษนะครับพยายามที่จะต้าน การลุกคืบหรือว่าการขยาย อย่างป่าเถื่อนของรัฐบาลอิสราเอลและรัฐบาลยิวเนี่ยแต่ว่าดูเหมือนว่าเอาไม่ค่อยอยู่นะครับเพราะว่าเขามีรถถังอาจารย์นิตยสันมีทั้ง
เพราะว่า
มีทั้งทหารมีทั้งรถถังทุกอย่าง
คือพูดกันง่ายๆ ปาเลสไตน์ในขณะนี้นะครับ
ครับ
ไม่มีอยู่ในสภาพที่จะต่อสู้ต่อกร
ครับตรง
กับทางรัฐบาลอิสราเอลซึ่งมีความพร้อม
ทุกด้าน
ทั้งหมดทุกอย่างแล้วก็การสนับสนุนจากต่างประเทศอย่างสหรัฐอเมริกาอังกฤษนะครับ
อืมอืมใช่
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ เราก็รู้สถานการณ์แต่ผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้นะครับจะไม่เป็นอุปสรรคในการที่ชาวปาเลสไตน์จะต่อสู้ต่อไปแล้วก็คงจะต้องใช้ระยะเวลาอีกสักระยะหนึ่งที่นานพอสมควรอาจารย์ฮารูนนะครับแต่ว่า ในข้อสุดท้ายผมผมผมในในความเห็นของผม เรื่องของวิกฤตการโควิดทั่วโลก
อืม
นะครับซึ่งก็เป็นวิกฤตการหนึ่งที่
ครับ
มันสอให้เห็นนะครับชัดๆสั้นๆอาจารย์ สหรัฐอเมริกาที่เรียกว่าเป็นมหาอำนาจ นะครับแล้วเป็นคนที่นำผู้นำเทคโนโลยีผู้นำด้านเศรษฐกิจ ก็ กลับกลายเป็นว่า สหรัฐอเมริกานั้นต้องเผชิญกับผู้ที่ติดเชื้อนะครับไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยครับมากที่สุด
อืมในโลก
แล้วเจาะแล้วก็เสียชีวิตก็มากที่สุดเช่นเดียวกัน
แสนทะลุแสนแล้วครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ พี่น้องมุสลิม ทั่วทั่วไปก็คงจะคิดแล้วครับว่า นี่เป็นบลอนะครับนะครับเล็กๆนะครับหรือจะเรียกว่าอย่างขนาดใหญ่ที่ก่อให้เกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็คงจะมีอะไรที่จะต้องติดตามต่อซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับผมกับอาจารย์ฮารูนนะครับก็คงจะต้อง กลับมาพูดคุยกันในสถานการณ์ของปาเลสไตน์อีกรอบหนึ่งและอีกหลายหลายรอบใน โอกาสต่อไปครับสำหรับในวันนี้นะครับเวลาของเราหมดลงแล้วแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับในวันนี้ ขอลาท่านผู้ฟังไว้เพียงเท่านี้วัสสลามุอะลัยกุม
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์
วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะบะเราะกาตุฮ์